สวัสดีค่ะป้าป๋า
จ้า
วันนี้น่ะ669ขนาดยังไม่คำนวณสูตรให้ดูเลยนะรีบดึงไว้ก่อนเลยเนี่ย
รีบดึงไว้ก่อนเลย
69 69ข้างล่างอ่ะ55กับ75 ก็บอกว่าเลขวันอังคารหวยวันอังคาร59มันก็ออกหาเก่าว่างหัน
โอ้
มันก็ออกที่หลีหาเก่าแต่ว่าแต่งดออก YouTube จื้อๆนะอยากพักทอง59ได้ฉีดใบ
59
59ได้ฉีดใบ
59ได้10
เป็นหยังเป็นไง โอ้ที่นี่ภาพผมมาใส่เนี่ย
มาหาน้องแนนครับ
มาหาน้องเน่น
ครับ
น้องเน่นจังใดถึงได้ไปหาเพิ่น
น้องแนนมีเลขสูตร
มีเลขสูตร
ครับ
โอ้แสดงว่าเพิ่นถูกดุหลายดิ
ครับคำนวณแม่นแม่น
โอ้เด็กวัดน้องเขาถูกแม่นแม่นโอ้อู้อู้อู้เพิ่นกำลังดึงลอตเตอรี่อยู่เด่น
น้องแนนซื้อลอตเตอรี่แล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
สวัสดีค่ะป้าป๋า
จ้า
วันนี้น่ะ669ขนาดยังไม่คำนวณสูตรให้ดูเลยนะรีบดึงไว้ก่อนเลยเนี่ย
รีบดึงไว้ก่อนเลย
69 69ข้างล่างอ่ะ55กับ75
โอ้
55กับ75
แมน
อาแมนแมนแมน
69 669ไม่มี
75 55
นี่ค่ะ669 669ไม่มีนะคะ นี่ก็เลยเอาไว้ก่อน69กับ5775
แสดงว่าในสูตรเพิ่นน่าจะมี
ก็บอกว่าเลขวันอังคารหวยวันอังคาร
น่าจะมีเดี๋ยว
59มันก็ออกหาเก่าว่างหัน มันก็ออกที่หลีหาเก่าแต่ว่าแต่งดออก YouTube จื้อๆนะอยากพักทอง วันนี้ก็ต้องตามต่อตามต่อนะคะงวดนี้สดๆเลยค่ะ
7 6
น้องแนนได้จะใบงวดบ้างหัน
ได้ฉีบใบ
ได้10 ใบ
โอ้
59ได้ฉีบใบ
59ได้10 ใบ
เก้าได้10 ใบ
ค่ะตัวเลขประจำวันอังคารมันเคยออก59ว่าน้องแนนเคยถูกปีที่แล้วมันก็ออก59 วันอังคารอะถ้าหวยออกวันอังคารมีเลขมี5มี9วันนี้ก็ติด5ข้างบนอ่ะติด6อีก6จะมา2ตัวอีกข้างบนอ่ะ
อืม
บ่
คุณจะชอบแบบว่า667หรือ669เนี่ย แต่น้องแนนอะชอบ669
669
เพราะว่ามันออก606 662แล้วก็665ก็เหลือ669งวด
เดี๋ยวจะให้น้องแนน
คำนวณให้เลยค่ะ
คำนวณสดๆเลยเนาะ
ทางนี้เลยนะคะ
ไปทางนู้นไปทาง
โอเคมาไล่เงินเลยค่ะ
มาไล่เงินเอาเลยเด้อคนขายก็ได้
ค่ะ
ใส่ไม้บ่ครับท่าน
ใส่ไหมบ่คะ
เอาไม้เอาไม้เก่านะน้องเมียนเสียงดังฟังชัดอยู่แล้ว
เสียงชัดเจนมาก
เอาขอใส่แว่นนะคะเลี่ยมตา
ว้าว
เลี่ยมตาค่ะ
เด้อว้าวว้าวว้าว
กล้องร้ายกล้องร้าย
ไหนกระดาษเอามาให้น้องแนนดู
มารอบนี้เป็นไงคะ สวยขึ้นไหมคะ
สวยขึ้น
เพราะ59แล้วล่ะค่ะ สวยเพราะเลข 59งวดที่แล้วล่ะค่ะ เลขประจำวันอังคารคือ 59 เป็น
59เป็นเหตุสังเกต
ค่ะใช่สวยค่ะ วันนี้ก็จะ 69ไหมก็มาลองดูจะคำนวณตรงนี้ให้ดูสดๆค่ะ โอเคค่ะ ขอ
ผู้ใดขอปากกาขอกระดาษผู้ใดได้ถือมา
ให้พี่น้อง
โอ้เครื่องถ่ายเอกสารยังมาถึงเหรอเร็วเร็วเร็วเครื่องถ่ายเอกสาร กระดาษปากกาเนี่ย
เลขคำนวณน้องแนนเนาะ
สดๆกับเขาหาเก่าอยู่เนาะกับปื้มอยู่ได้ว่าหวยวันอังคารเลขประจำวันอังคารหวยจะออก59ก็ออก59แต่ของงดซื้อๆว่างหัน
งวดนี้ก็ออกวันอังคารที่เก่า
วันพุธค่ะ
วันพุธ
เลขประจำวันพุธหนูน้องแนนก็บอกได้เลยว่าเลขจะติด5จะ5อะไรก็ลองมาดูกัน จะคำนวณให้ดู
จ้ะ
ณจุดนี้
จ้ะ
คนที่ FC ตามก็คือตามก็จะส่งไปทางไลน์เนาะ
ครับผม
มีFC เขาสิตามตรงนี้ตลอดเขาจะถามเนาะจังมื้อนี้งวดนี้บ่ได้ลงช่อง YouTube แน่เขาก็ติดตามทางไลน์ตรงนั้นบอกว่าหาเก้าเด้อหลวงพ่อก็ยังถามหลวงพ่ออยู่โคราชหลวงพ่อว่าโอ้ยเขาอีกคักอีหลีเนอโยมหาเก้าว่าซั่นก็โอเคน้องแนนก็ปลื้มอยู่ว่าก็ยังให้เขาอยู่
มือนี่ก็ฝากขึ้นแน่ด้วยครับท่านผู้ชม
อันนี้ขอเขียนทับได้เลยไหมคะ
ได้ครับ
เขียนทับได้เลยจ้า
ให้เรียบร้อย
อ้าว665 มาคำนวณสูตรให้ดูสดๆนะคะ กับ 59 ข้างล่างนี่
ก็สงวนลิขสิทธิ์บอกครับ
ค่ะให้เบื้องได้ค่ะ
บอกครับ
ค่ะ
คุณบอกแพงสูตร
บอกแพงสูตรนะครับ เอาไปใส่ เอาไปเลียนแบบน้องแนนได้
พี่น้องนี่จำได้บ่
มือซ้ายเรียกทรัพย์ด้วย
หาเก้าค่ะ อันนี้นะคะ
เพิ่นใส่แว่นนี่จำได้บ่
ใส่แว่นงานจำไม่ได้
วันนี้จะติด7กับ5ล่าง
โอ้
นี่น้องแนนคำนวณสดๆเลย5กับ7เพราะว่าเลขข้างเลข10แต้มล่างที่น้องแนนเคยทำไกลให้ฟังเนาะ64ออกไปแล้ว28ออกไปแล้ว37ออกไปแล้วที่ว่าน้องแนนเฮ็ดเข่า37นั่นแต่มันมาไล่ออกน้ำก้นว่า37ล่างน่ะ
ครับ
ตอนงวดฟ้าห้องน่ะจำได้ว่า <laughs> ฟ้าห้องน่ะนะแต่ว่าเจ้าเล่นนี้น่ะ37ล่างอ่ะ เบิร์ดเดียวลอนๆเนี่ย
ข่อยจำได้
เนี่ย
ก็ว่า
37
เพราะว่า
บัดนี้
บางคนก็
แล้วก็มาออกหาเก้า
อันนั้นไว้หลายโพดสาบานไว้หลายโพด
เก้าวันนี้เหลือเนี่ยเลข10แต้มล่างเหลือ55นะคะ
แต้มล่าง
55เนี่ยมางวดนี้มันติด5
จ้าจ้า
ขอประทานโทษเหลือกับ 91
จ้า
เนี่ยเหลือแค่2หางเลข10แต้มล่าง
จ้า
เนี่ยน้องแนนเฮ็ดขอบไปเลยเนี่ย10แต้มล่างออกตามที่น้องแนนมาเลยหวยข้างล่างก็คือข้างล่างน้องแนนไม่ได้บอกว่าข้างบน ถ้าหวยข้างบนนี่ มาดูกันงวดนี้3ตัวตรง
วันนี้น้องแนนจะให้บนหรือให้ล่างก่อน
จะเอาบนเอาล่างก่อนค่ะ FC ขอเสียงหน่อย จะเอา3ตัวบนก่อนหรือจะ2ตัวล่างก่อน
คลิปเดียวไปเลยใช่ไหมคลิปเดียวไปเลยแหละ
ใช่เลย ค่ะ
เอาบนเอาล่างเลย
เอาบนเอาล่างโอเคเนาะควบเลยโอเค
ทีเดียวจบเลย
6กับ6 9
สดสด
โอ้น้องแนนนี่คำนวณสดๆเลย
เร็วด้วยค่ะ
เร็วด้วย
ไม่รอช้า
เขียนมืออีสายน้ำอีกต่างหากเลย
จบอยู่ที่69เน้นๆเลยข้างบน
ครับ
หางเดียวด้วยบน อันนี้ก็แค่ตัวกัน
เอาปากกาแดงให้แกวงกลมหน่อยพี่
อ๋อ
เดี๋ยวเราคัดใหม่เนาะ
แล้วก็สองตัวล่างมีตัวนี้ตัวนี้เด่นๆ คือ10แต้มล่างเหลือแค่สองหางต้องก็ต้องตาม แต่ตัวเนี้ยเน้นๆเลย แต่โนนี่ตัวเน้นตัวนี้นะ ตัวกันแค่สองหาง10แต้มล่างเหมือนน้องแนนบ้าต้องตาม ก็คือซื้อแต่ข้างล่างเลย
จ้ะจ้ะ
ก็จริงๆเนี่ยน้องแนนที่ทำออกมาบอกว่า 6 4 2 8 บวกกันยังไงก็ได้ให้มัน10แต้ม อันนี้59มันจะข้ามแค่งวดเดียว เพราะ59มาแล้ว5 55เหลือ91 โอเค
สรุปตัวล่างนี่น้องแนนเน้นตัวไหนนะครับ
เน้นมี57ไปก่อนเลยงวดนี้ เน้นๆเลย อันนี้ตัวกันแค่55กับ91เลข10แต้มล่าง ถ้างวดนี้ไม่มางวดหน้าเขาให้ตามเหมือนน้องแนนบอกว่าตาม37ต่อเลยนะ ถ้ามันยังไม่เข้าเพราะว่ามัน10แต้มล่าง มันกำหนดล่างจริง ๆด้วย หนูก็ไม่รู้ว่ามันมาได้ยังไง หนูก็เออเข้าจริงๆแม่นมาก
แห้ง
แม่นแห้ง
ครับผม
นี่งวดนี้มีอยู่แค่นี้69นี่เน้นๆ
ตัวเดียวเลยนะ
ตัวเดียวเลยค่ะ
โอ้
69บน
แล้วสามตัวมันก็มีแค่สองหาง
อืม
ที่กลัวหลุดตอนนั้นที่เนนทำหลุดอ่ะ หลุดแล้วมันมาออกตัวกันสามตัวตรงอ่ะ
วันนี้คือ667แล้วก็669เนาะน้องแนนเนาะ
เอาแบบ
แล้วก็
ลัก
คัดเอาใหม่
แบบ
เอาใหญ่ๆ
โล่งๆแม่นเอาแบบชัดๆเลย
เอาชัดๆเลย
เอาชัดๆเลยเฉพาะ
เอาตัวนี้ออกน้องแนนเอาตัวนี้ออก
มันนี่คัดเอาตัดออก
โอเคเอากระดาษ
ข้างใต้
ข้างใต้มันบอกเนาะหลายอาจารย์เห็นเนาะ
เดี๋ยวไปแผ่นเดียวนะครับ
หลายหลายจัด
ใต้สุดล่าง
เดี๋ยวจะ
บน
สงสัยกระดาษสิมืดแล้วครับเครื่องถ่ายเอกสาร
มาเปิดอยู่ที่น้องแน่นี่คือเก่า
เออ
น้องแนนกับเป็นคนสุดท้ายคือเก่า
คนสุดท้ายคือเก่าว่านั้นฟ้าห้องเล่นหนีกับว่าท่านเนาะโอ้
เพิ่นสาบานมาหลายน้องแนนเพิ่นสาบานมาหลาย
ฮะ คนรักก็เยอะเขาว่า คนรักก็เยอะคนเกลียดก็เยอะว่าเป็นอย่างรับได้เบิร์ดค่ะไปสิพี่น้องไว้ว่าอ้าวให้เลขบ่แม่นมันก็สิบ่ได้แม่นทุกงวดอะค่ะกันสั่นก็รวยกันเบิดทุกคนแล้วเนาะก็พอได้อยู่ได้กินไป
น้องแมนลองถอดที่นี่หนึ่ง
โอเค
คนไหนหล่อที่สุดอ่ะ
เมื่อกี้ฝนจะตกใช่ไหม
ฝนตกแลนนี้37แลนนี้37ล่างออกอะ
เอาน้องแนนลองใส่อีกที่หนึ่งสิ
โอเคโอเคเยอะ
สั่งไหนคือก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
เยอะโอเคอ่ะเนาะบัดนี้
ชัดๆเอาสีแดง
เอาชัดๆของงวดประจำวันที่16
บน
บนเขียนบน
บน
เขียน16 ตุลาก่อน
เออเสีย16ก่อนเนาะ
16 ตุลา
น้องแนน
ฉันชื่อน้องแนน16ตล
เออ
ตุลาคมโอ้ลมเด้อจ้าลมเด้อ
กล้ามเนื้อเริ่มอ่อนแรง
ลมพัดว่า
ลมพัดลมพัดแข็งแรงเลย
น้องแนน
น้องแนน
คนสวย
จ้ะน้องแนนปะนี่สามตัวบนนี่เอาตัวนี้นะ
ไข่ก็ไม่เรียบ
สามตัวบน
จ้ะอันนี้คือตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆเลย
6 6 7 6 9
6 7 6
ขีดตรงนี้หน่อยขีด
บน จ้ะเน้นๆ
มาหลา
มาบน อันนี้บนนะคะเอาหลังเอาหลังหน้าไหนเนี่ย
อันนั้นเลยต่อเลยต่อเลยแกะต่อ
นะ โอเคหา7ก่อนเลยเพราะมันเด่น57 ตัวกัน10แต้ม10แต้มล่างมี55เหลือกับ55กับ91นะจ๊ะ
57
จ้ะ
เป็นน้องตามต่อเลยเด้อ
จ้ะ
แต่ตัวนี้เน้น
เขียนล่าง
5กับ 91
ๆอันนี้
หนึ่งคือ
ล่าง
เน้นล่าง
วงกลม
หา
ค่ะ
โอ้57
ข้างบนข้างบนวงกลมตัวไหนวงข้างบน
ข้างบนตัวใดครับน้อง
เม็ดเดียวตัว69
นี่เด็ก69นี่เด็ก
69เม็ดเดียว
สี่เหลี่ยม
เอาสี่เหลี่ยมเลย
โอเคบนโอเค
มีอยู่ครับ
แต้มแต้มน้อยๆหนึง
เรียกมาเยอะตัวเนาะ
ไม่เยอะไม่เยอะ
สีแดงๆคือต้นนี้นะครับ57
ล่างด้วยอีก
ไปกลับอยู่ว่าครับต้นมา
ก็กลับกลับค่ะงวดนี้ก็ขอกลับแน่เนาะ
ครับ
กลับทิ้งไว้แน่เดี๋ยวกลับบ่กลับตับแตกเขาว่า
เอา
โอเค
ดู
ดูชัดๆนะคะ
อ่ะบรรยายหน่อยครับ
อันนี้ก็หางเดียวข้างบน69สามตัวสามตัวก็คือกันแค่หางเดียวกันหลุดค่ะ
669
ค่ะ อันนี้เลขสูตรคำนวณนะจ๊ะอันนี้พิจารณาเบิงเนาะเพราะว่าเลขมันออก65น้องแนนมาเหลือเลข10แต้มล่างมันก็เหลือ55
อืม
ก็เหลือเลข55ที่น้องแนนว่ามันเหลืออีกแค่3หางจาก37เป็นบ่37 55กับ91 37มาแล้วออกไปแล้ว ก็เลยอยู่55เลข10แต้มล่าง มันก็สิมาอีหลีเดี๋ยวล่ะ6
ครับ
65มันข้างบนมันมาแล้วมันก็สิไหลลงล่าง55ว่า55กับ57อ่ะ
ครับ
ค่ะ
นี่ซ้ำนี่เองเนาะ
ค่ะมีสำนีเองบ่ได้หลายนะคะ
ครับ
สถิติของน้องแนนแต่เคยเขาติดต่อกี่งวดครับ
ถามนี่ค่ะ ถามหัวหน้าไงเลยเพราะว่าของปี67ที่หลังจากที่ปีใหม่แล้วมันบ่น้องแนนให้79
ครับ
79เน้นๆน่ะก็ออก79มาสองงวดติดของปี67เนี่ย แต่หลังปีใหม่มามันก็เข้าอ่ะ
อืม
ก็ติดตามกันมาตลอดอ่ะ
ครับ
ก็ให้กันมาตลอดน้องแนนอะ
ปี 66 12งวดติด
ใช่
ปี66 12งวดติด
ก็12งวดติด
บ่เว้นเลย
เออบ่เว้นเลยถามเราได้เลย โอเค
แสดงว่าบ่เคยหลุดติดครับ
รุดอยู่ค่ะรุดอยู่ก็สิรุดสองงวดก็มีรุดแน่อยู่ค่ะ
ไม่เกิน2งวดก็จะมาอีก
แต่ว่างวดนี้น้องแนนว่าเลข6นี่ก็ยังนอนอยู่สองตัวอยู่
ยังสินอนนอน
สินอนอยู่นอนมาอีกอยู่บ่ดับ เพราะว่ามันออกแบบออก606 662แล้วก็665แล้วพี่น้องสิคิดเอาว่าน้องแนนน่ะเฮ็ดได้667ก็มักตัวใดให้เบิ่งพิจารณาเอา667 669
ให้สองชุดสามตัว
ถ้าสิรุดสองโตวก็สิเหลืออยู่อาจจะเป็น5 6 9อันนี้ฟังเสียงน้องแนนเด้อเพื่อผู้ใด
ดูปาก
ติดตาม5 6 9ถ้าสิรุด6ตัวหนึงก็เหลือ5มันติด5หวยวันพุธคือติด5มี5แน่นอนค่ะ โอเคเนาะ
โอเคครับน้องแนนชัดเจน
สำหรับแนวทางล่าง
ทางล่างด้วยน้องแนน
อันนี้ไง
ให้สามชุด
นี่ไงล่าง57 55 91ไง
ค่ะ